สวัสดีครับ พบกับผมอ้นจากช่อง Normal Man นะครับ วันนี้ก็ประกาศผลคัดเลือกรอบ 3 เนาะ ก็คือแบบรู้สึก มันตื่นเต้นอะคือเราไม่รู้ไงว่าเราจะทำได้อย่างที่เราคิดหรือเปล่า ถึงเราจะคำนวณคะแนนมาดีใช่ไหม แต่ว่าเหตุการณ์จริงอะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ ผมอะเลือกไป 7 อันดับนะครับ มีอันดับที่ 1 เนี่ย นิติศาสตร์ของธรรมศาสตร์ อันดับที่ 2 โบราณคดี สาขาโบราณคดีของศิลปากร อันดับที่ 3 นี่ก็คือโบราณคดีสาขาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของศิลปากร อันดับ 4 บัญชีของศิลปากร อันดับ 5 ICT ของมสก อันดับ 6 นิติศาสตร์ของนเรศวร และก็อันดับสุดท้ายอันดับที่ 7 ก็คือ บัญชีของนเรศวรครับ ก็ ไปดูกันดีกว่า ชิป ตื่นเต้นมากครับ อันนี้ใส่ข้อมูลอยู่นะครับ ข้อกำหนด เดี๋ยวอ่านแป๊บนะครับ
2 hours later.
ตอนนี้ก็ จะดูผลแล้วนะครับ โบราณคดี ดีใจเว้ย ดีใจ หลังจากที่ประกาศผลคัดเลือกมหาลัยผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะ คือแบบมันไม่ต้องไปเหนื่อยอะไรแล้วอ่ะ มันมีที่เรียนแล้ว ผมโทรไปบอกพ่อแม่ญาติพี่น้อง รวมถึงครูที่สนิท คือเขาก็ดีใจกับผมนะ แบบมันปลื้มอ่ะ แต่ที่ผมไม่ไปรอลุ้นนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ต่อเนาะ เพราะว่าคะแนนของผมเนี่ย มันต่ำไปไง คือมันต่ำกว่าขั้นต่ำของปีก่อนอีกอะไรเงี้ย ถึงรอไปเนี่ยก็คงไม่น่าจะได้ คือที่ผมเลือกไปเนี่ย ผมมองว่าจบมาแล้วมันมีงานทำแล้วเงินเดือนมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากโดน ว่าไปแทงม้าตัวเดียวด้วย ถ้าใครรู้จักผมเนี่ยก็อาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมไม่เลือกบัญชีจุฬาบัญชีธรรมศาสตร์ เพราะว่าคะแนนของผมเนี่ย มันไม่ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำเว้ย แบบ คือแต่ผมก็ไม่ได้เสียใจอะไรขนาดนั้นนะ ผมมองว่าถ้าได้เรียนเนี่ยมันก็ดีแบบได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ เกี่ยวกับการเงินอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่ได้เรียนก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ส่วนโบราณคดีเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อยู่แล้ว คือผมอะเคยอ่านผ่านหนังสือ YouTube หรือว่าเว็บไซต์อะไรพวกเนี้ย ผมมองว่ามันสิ่งที่เขาเขียนเนี่ยมันมุมมองของกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งอะ ใช่ไหม มันอาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริงก็ได้ ผมเลยอยากที่จะมาศึกษาเรื่องราวพวกนี้แบบจริงๆจังๆอ่ะ ส่วนเรื่องการลงพื้นที่หรือลง field เนี่ยผมไม่รู้สึกเครียดอะไรนะ ผมมองว่า มันเป็นการเดินทางผมชอบเที่ยวอยู่แล้ว ส่วนเรื่องการงานเนี่ยคือถ้าโชคดีเนี่ยผมก็คงจะจบไปอ่ะเป็นนักโบราณคดีทำงานในกรมศิลปากร แต่ถ้าไม่ได้ทำงานตรงสายเนี่ยก็หวังว่าอยากที่จะนำความรู้ไอ้ตรงเนี้ยมาประยุกต์ใช้แบบไปทำ YouTube เขียนเว็บไซต์ หรือแม้กระทั่งไปทำสารคดี ฝากถึงอ้นในอนาคตนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดจะดีหรือไม่ดีเนี่ย แกจงภูมิใจกับสิ่งที่แกได้ตัดสินใจไป ฟังเฉพาะคำพูดของคนที่เขา หวังดีอะแล้วรู้เรื่องราวแบบ ที่เขาพูดจริงๆอะอย่าไปฟังคนแนะนำมั่วซั่ว สู้ๆคุเร่